พวกเราจะเอาไงต่อดี โอ้ยนายจะถูกอีกตัวดำมันนั่นคือคุณมันจะเป็นสบายใจทุกสิ่ง หนีเร็วเจอพวกมันอยู่ โอ้ต้องไปฉันแล้ว ฮ่าฮ่ามึงน่าหลอก คุณรบมาได้เลย พวกเราคนนี้ออกไปจากที่นี่แล้วแหละ ยินดีที่เรารู้จักนะพวกนาย อืมตอนนี้รู้สึกหิวแล้วอ่ะ ไม่มีปัญหาต้องบอกเลย โอเค ขอบใจมาก ระวัง ฉันไปดูที่สวยงามซะเหลือเกิน เฮ้ย นี่นายไม่เป็นไรหรอกฉันอยู่ตรงนี้ให้เอง แล้วยานี้ทำอะไรได้บ้างอ่ะ อ๋อ มันสามารถจัดการพวกนั้นได้อะ ว้าว ยานี้ใช้ได้ดีเลย เดี๋ยวเจ้าไปดูก่อนว่าเขาอยู่หน้าประตู เดี๋ยวนะนี่มันเกิดอะไรขึ้น